โรสแมรี่เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง สูงตั้งแต่ 0.30 ถึง 1.50 เมตร ใบด้านบนมีลักษณะเป็นสีเขียว ใต้ใบเป็นสีเงิน มีขนเล็กๆ รูปทรงรี ยาว 2.4 เซนติเมตร เกิดดอกตามซอกใบ สีชมพูอมม่วง ขนาดเล็ก 5-10 ดอก ส่วนใบจะเป็นที่สะสมน้ำมันหอมระเหยซึ่งมีกลิ่นรุนแรง และการปลูกโรสแมรี่จะให้มีคุณภาพและขายได้ราคาดี จะต้องมีขั้นตอนวิธีปฏิบัติหลายๆ วิธี ในปัจจุบันสามารถปลูกได้ 2 วิธีคือ วิธีที่ 1 ปลูกในดินปกติ สามารถปลูกได้โดยง่าย จากกล้าปักชำที่มีราก โดยเลี้ยงไว้ในถุงพลาสติกดำหรือถาดเพาะ จากนั้นนำต้นกล้าดังกล่าวมาปลูกในแปลงที่เตรียมไว้อย่างดี คือจะต้องไถดินตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อในดินเป็นเวลา 7 วัน และย่อยดินใส่ปูนขาว 30 กรัมต่อตารางเมตร ร่วมกับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก 1-2 กิโลกรัมต่อตารางเมตร รองก้นหลุมด้วยปุ๋ย 15 15 15 อัตรา 20 กรัมต่อหลุม แล้วคลุกดินให้เข้ากันก่อนนำต้นกล้าไปปลูก หลังจากปลูกไปแล้ว 15-20 วัน ให้เร่งปุ๋ย 46 0 0 และ 15 15 15 ในสัดส่วน 1 ต่อ 1 อัตรา 20 กรัมต่อต้น วิธีที่ 2 ปลูกในระบบไร้ดิน เป็นการปลูกที่มีเทคนิคและวิธีการที่ยุ่งยากกว่าวิธีแรก โดยเริ่มจากใช้ต้นกล้าที่ได้จากการชำและมีรากติด ปลูกในถุงขนาด 3 คูณ 6 นิ้ว และใช้วัสดุปลูก คือขุยมะพร้าวและมีเดีย ซึ่งเป็นวัสดุเพาะสำเร็จรูป อัตรา 2 ต่อ 1 ผสมกันอย่างดี และนำต้นกล้าโรสแมรี่ปลูก 2 ต้นต่อ 1 ถุง จากนั้นรดน้ำเปล่า 2 วัน เมื่อวันที่ 3 รดน้ำผสมปุ๋ย โดยวัดค่าปุ๋ยให้มีความเข้มข้นเท่ากับ 1.5 และความเป็นกรดเป็นด่างเท่ากับ 6.0 หลังจากรดปุ๋ยได้ 20 วันแล้ว ให้ย้ายต้นโรสแมรี่ดังกล่าว ปลูกลงในถุงใหญ่อีกครั้ง โดยการเตรียมถุงขาวนม หรือถังพลาสติกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 นิ้ว ใส่กาบมะพร้าวให้เต็ม แล้วจัดเรียงแถวตามระยะปลูก 25 คูณ 20 เซนติเมตร ต่อจากนั้นให้นำหัวน้ำหยดเสียบลงในถุง แล้วปล่อยน้ำพร้อมปุ๋ย ซึ่งมีความเข้มข้นของปุ๋ย 1.5 แช่กาบมะพร้าว ประมาณ 3/4 ของถุง ทิ้งไว้ 2 คืน ต่อจากนั้นเจาะข้างถุงให้สูงจากก้นถุง 2 นิ้ว ถ้าสูงหรือต่ำเกินไป จะทำให้มีปัญหาการเน่าและโตช้า การให้ปุ๋ยแต่ละครั้งจะใช้แม่ปุ๋ยสูตรสำเร็จจากมูลนิธิโครงการหลวง สูตร A เสริมสร้างความแข็งแรง และ B บำรุงต้นและใบ อัตรา 1:1 ผสมในถังขนาด 1,000 ลิตร จากนั้นวัดค่าความเข้มข้นให้ได้ประมาณ 1.5 และถ้าความเป็นกรดด่างเท่ากับ 5.5 ถึง 6.5 การให้ปุ๋ยและน้ำขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าแดดจัดอากาศร้อนก็ให้บ่อย ให้น้ำและปุ๋ยลักษณะนี้จนหมดอายุของพืช โรคแมลง ใบดำ ใบสีน้ำตาล มักจะพบมากและรุนแรงในฤดูฝน เนื่องจากถูกน้ำฝน การป้องกัน 1. ปลูกภายใต้โรงเรือนพลาสติก 2. ในกรณีปลูกนอกโรงพลาสติก ให้ตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้ต้นโปร่งอากาศถ่ายเทได้ดี
ไรแดง มีการระบาดรุนแรงในช่วงฤดูแล้ง โดยจะเข้าทำลายเนื้อใบ ทำให้ใบเสียหาย
การเก็บเกี่ยว การปลูกทั้งสองระบบนี้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เมื่อหลังปลูกได้ 60-65 วัน โดยตัดส่วนยอดให้มีความยาว 5-20 เซนติเมตร และเลือกตัดเฉพาะยอดที่ได้ขนาด ไม่ควรตัดทั้งกอ และบรรจุลงในลังสีส้มก่อนส่งตลาด จากวิธีและขั้นตอนต่างๆในการปลูกสมุนไพรนั้น สามารถปลูกได้ไม่ยากนัก เพียงแต่ต้องอาศัยเทคนิค และเอาใจใส่ดูแลแปลงปลูก และต้นพืชอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถปลูกสมุนไพรและสร้างรายได้ให้แก่ผู้ปลูกได้อย่างงามเลยค่ะ